ไอหัวตัวนี้มันจะมีห้าโปรแกรมนะครับเวลาเขาใช้งานปกติ
ครับผม
อ่าปลายซ้อนตรงนี้มันจะชี้มาที่ตำแหน่งคำว่า service
ครับ
ครับ โปรแกรมแรกคือ backward จะเป็นการล้างย้อนนะครับล้างย้อนจากข้างใต้ขึ้นข้างเทิงโปรแกรมที่สองคือ service ครับ service คือใช้งาน ส่วนโปรแกรมที่สามคือ flush in flush in มันจะล้างจากข้างเทิงลงใต้ครับ
ครับ
อ่า โปรแกรมที่สี่ bar slow มันจะปล่อยน้ำออกถังออกสายยางเนี่ยครับลงถังเกลือ โปรแกรมที่ห้าคือ bar หรือ bar slow ตัวนี้คืออ่าดูดน้ำเกลือเข้าไปในนี้นะครับ
ครับผม
อ่า วิธีการล้างเครื่องกรองนะครับอย่างน้อยๆถ้าหินปูนมันหลายอย่างน้อยๆเฮียต้องยังเดือนละเทื่อล้างเทื่อนึง
ครับผม
แต่คือวิธีการล้างคือเขาเตรียมเตรียมถังน้ำยี่สิบลิตร ถังน้ำยี่สิบลิตร ถังน้ำอ่าใส่น้ำเปล่าเข้าไปนะครับประมาณยี่สิบลิตร
ครับผมครับ
แล้วก็เกลือประมาณสี่กิโลละลายนะละลายน้ำ
ละลายเกลือครับผม
ครับครับเกลือละลายน้ำแล้วก็เอาสายยางตัวนี้จุ่มลงไปนะครับ
จุ่มลงไปครับผมมันสิดูดดูดดูดของมันเองนะครับ
จุ่มลงไป อ่าเขาต้องหมุนมาที่ตำแหน่งตำแหน่ง bar slow ครับ
อ๋อบาบาสโล
ครับ หมุนมาที่ตำแหน่ง bar slow
ครับผม
ครับนี่มันจะดูด
อ๋อครับมันสิดูดดูดเข้า
ครับ แม่นครับ
นะครับ ดูดน้ำเกลือไปไปล้าง
ดูดน้ำเกลือเข้ามาแช่ในนี่ครับ
ครับผมครับ
อ่าเฮียก็ปล่อยทิ้งจนกว่ามันดูดน้ำเกลือหมดถังนะครับ
อ๋อครับผม
ครับพอดูดพอดูดหมดแล้วปุ๊บอ่าเฮียปิดวาล์วทั้งน้ำเข้า
ครับ
ปิดวาล์วทั้งน้ำเข้าแล้วก็หมุนหัวไป standby เข้ามา backwash
ครับผม
แช่น้ำเกลือทิ้งไว้ในนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับผม
ครับ พอผ่านชั่วโมงหนึ่งไปปุ๊บเฮียก็มาเปิดวาล์วน้ำเข้าเพราะหัวมันจะ standby backwash อยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ล้างน้ำเกลือออก
ครับผมครับ
ล้างน้ำเกลือออกก็ใช้เวลาล้างประมาณสามถึงห้านาที
ครับผม
ครับพอล้างแล้วเราปุ๊บเขาก็หมุนมาที่ service คือใช้งานปกติ
service ใช้งานปกติครับผมครับ
แม่นครับ วิธีการล้างอะมีแค่สามขั้นตอนแค่นี้ครับ
ครับผมครับ
คือเขาเขาหมุนมา bar slow มันดูดดูดหมด ดูดหมดแล้วปุ๊บเขาก็ปิดทางน้ำเข้าแช่ครับพอแช่ไปพอชั่วโมงหนึ่งแล้วปุ๊บอ่าเขาก็เปิดฝาทางน้ำเข้ากับ backwash ล้างน้ำเกลือออก
อันนี้คือ เอ่อ ต่อ ต่อจากจากปั๊มแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
จากปั๊มเข้าเข้าเข้าตัวกรอง
แม่นครับ
อันนี้คือจากตัวกรองเข้าเข้าใช้งานนะครับ
แม่นครับ
เข้าใช้งาน
เป็นทางออก
ครับผม
อันนี้คุ้มไม่ต้องไปรับประกันนะครับ
ครับผมครับ ได้เซ็นได้หยังบ่ครับ
ครับผม
ครับ